สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แซ่บอีสานคนเซราะกราวพาท่านผู้ชมมา ทำผัดกะเพราใส่บวบนะคะ นี่เราตั้งกระทะให้ร้อน จากนั้นก็เอาพริกที่เราโขลกนะคะ วันนี้จะโขลกจะโขลกแบบหยาบๆแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะไม่ได้ปอกเปลือกนะคะเพราะว่าเปลือกของกระเทียมจะหอม แล้วก็เป็นยาด้วยนะคะมีสรรพคุณทางยา แล้วก็จะผัดให้เขาหอมออก ความหอมสักหน่อยแล้วก็ค่อย ใส่หมูลงไปนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูลงไป หมูสับนี้จะซื้อเป็นหมูแดงนะคะ จากนั้นก็ให้เขาบดให้จ้ะจะไม่ได้ไปซื้อหมูที่เขาบดไว้ให้แล้วเพราะว่า หมูที่บดไว้ให้แล้วจะมีมันเยอะ ตัวนี้เราเลือก ซื้อเป็นหมูแดงติดมันนิดหน่อยแล้วก็ให้เขาบดให้จ้ะ ผัดสักพักนะคะเราก็จะเอาน้ำล้างครกมาใส่เพื่อ ให้เขามีน้ำในการผัดง่ายค่ะเพราะว่าจะใส่น้ำมันน้อย จึงเสริมด้วยน้ำนิดนึงนะคะจากนั้นก็พอหมูเริ่มสุกแล้วน้ำจากหมูแล้วก็ผักก็จะออกมาอีก จากนั้นเราก็ใส่บวบลงไปจ้า บวบหอมนะคะวันนี้ บวบนี่จะขูดเปลือกด้านนอกออกก่อนนะคะ ใยด้านนอกของเขาขูดออกก่อนเพื่อที่ว่าเวลาเราผัดแล้ว เวลากินเข้าไปมันจะไม่หยาบนะคะจะอร่อยหอม ผัดให้ได้ที่นะคะจนกว่าบวบ สลดนิดนึงแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะคะในนี้ก็จะใส่ เครื่องปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะมีน้ำปลาซอส ฝาเขียวนะคะแล้วก็น้ำมันหอยรสดี ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงชูรสนะคะ เพื่อความกลมกล่อมของอาหารแต่ก็จะใส่ไม่เยอะจ้ะ ผัดให้เข้ากันจนกว่าบวบหอมจะสุกนะคะ หอมมากเลยค่ะขั้นตอนนี้ หอมหอม ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ การผัดง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีพริก มีกระเทียม น้ำมันหอย ซอส รสดี แล้วก็ผงชูรสนะคะ ปรุงให้เข้ากัน จะมีน้ำปลานิดนึง เมื่อได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วแต่ท่านใดจะชอบนะคะ บางคนก็อาจจะใส่ใบต้องโอ หรือก็บางคนก็จะอาจจะใส่ต้นหอมนะคะ แต่แซ่บอีสานชอบใส่ใบกะเพราค่ะ เพราะว่าเวลากินแล้วก็จะเผ็ดร้อนอร่อยค่ะ หอม อีกอย่างก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ากินได้แล้วก็สามารถเอามาปรุงอาหารได้ก็จะทำให้ช่วยในการดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะ ใบกะเพรากระเทียมพริกนี่ก็คือจะเป็นสมุนไพรนะคะ ในตัวของเขาเอง เวลาเราทานพวกของมันๆหรือว่าพวกเนื้อแบบเนี้ย ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดีค่ะ เราได้อาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูข้าว <laughs> ข้าวลืมเสียบค่ะท่านผู้ชม <laughs> เสียบแล้วแต่ลืมกดค่ะ น้ำเต็มหม้อเลย ได้กับข้าวแล้วนะคะ แต่เราไม่มีข้าว เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราว รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แซ่บด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า